เคยเจอไหมว่าเพื่อนคนหนึ่งสั่งของแพงๆแล้วเราต้องมาหารเท่ากัน ใน culture ของเอเชียเนี่ยหรือ Middle East หรืออะไรเงี้ยหลายๆประเทศเนี่ยเจอปัญหาเดียวกัน ยกเว้นเราไปกินร้านบุฟเฟ่ต์พวกนี้เราจะรู้ราคาก่อน แต่ Hungry Hub มองว่าทำไมต้อง limit ที่แค่ร้านบุฟเฟ่ต์ทำไมเราไม่สามารถ apply ตัวเนี้ยโมเดลเนี้ยกับร้าน à la carte ในรูปแบบที่เปลี่ยน à la carte มาเป็นบุฟเฟ่ต์หรือเปลี่ยน à la carte มาเป็น set menu รู้ก่อนเดินเข้าร้านอาหารว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วได้อะไร ทำไมหลายคนบอกคนไทยชอบกินบุฟเฟต์ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่คนไทยที่ชอบกินอาหารเยอะ แต่คนไทยชอบกินบุฟเฟต์เพราะว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของคุมงบได้ คือถ้าสังเกตเนี่ยธุรกิจร้านอาหารก่อนหน้าเนี้ย ไม่สามารถขายเป็น e-commerce ได้ เพราะว่า ร้านอาหารไม่มีราคา ธุรกิจร้านอาหารกับธุรกิจโรงพยาบาลเป็น2ธุรกิจที่ไม่มีราคาก่อนไปใช้บริการ ราคามันเกิดขึ้นต่อเมื่อคุณมาใช้บริการ ปกติอะถ้าเราจะมีตัวแทนขายอะ คุณต้องมีราคาให้เรา ไม่งั้นเราจะขายให้คุณได้ยังไง Hungry Hub เลยเป็นแพลตฟอร์มที่เราไป work กับร้านอาหาร แล้วไปสร้างราคาไปแพ็กเกจ ไปสร้างแพ็กเกจของร้านอาหารให้มาเป็นราคาให้มาเป็นมื้อให้มันเป็นประสบการณ์ แล้วเอามาขาย คือเราเป็นการทำให้ธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมาเป็น e-commerce ได้ Hungry Hub มีพันธมิตร 2,000 ร้านอาหารแล้ว เรามองตัวเองเปลี่ยนไปไม่ใช่เป็นโปรโมชั่นร้านอาหารด้วย เรามองตัวเองเป็น online travel agency ให้ร้านอาหารคำว่า travel เนี่ยมันหยุดอยู่ในประเทศเดียวไม่ได้ คือคนเดินทางไปที่ไหนอยากให้คนคิดถึงว่า ทุกวันนี้เวลาจองสายการบินแล้ว จองที่พักแล้ว จองร้านอาหารก่อนที่คุณจะเดินทางด้วยไหม เหมือนกับคุณจองกิจกรรม Dream World นู่นนี่นั่นใช่ไหมหลายคนที่บินไปญี่ปุ่น บินไปจีน บินไปสิงคโปร์ บินไปฮ่องกง นี่คือเตรียม list ร้านอาหารก่อนไปแล้ว ต่อวันเฉลี่ยตอนนี้คนเข้าประมาณ 60,000 คนที่เข้ามาในเว็บกับแอปเรา ต่อเดือนถ้าเป็น Unique User ก็ประมาณล้านคน ก็ใน 6-7 ปีหลังเราก็โตขึ้นมาประมาณ 10 เท่า วันแรกที่ Hungry Hub เราเริ่มเนี่ย เราเริ่มโดยที่ว่าเมื่อ 12-15 ปีที่แล้ว ประมาณปี 2010-2011 ที่อเมริกากับที่ยุโรปกับที่ญี่ปุ่นกับสิงคโปร์คุณโทรหาร้านอาหารหนึ่งเนี่ยร้านอาหารบอกเขาว่าโทษทีครับผมเต็มวันนี้ คุณก็โทรหาร้านที่2โทษทีครับผมเต็มวันนี้ ลูกค้าก็เลยมองว่าเอ้ยเราต้องโทรเป็น10สาย เพื่อที่จะมาหาร้านอาหารที่ว่าง มันเลยมีระบบการจองที่ทำให้คุณ search ได้ว่าวันนี้เวลานี้จำนวนคนแค่เนี้ยมีร้านไหนที่ว่างมั่ง และกดจองได้เลย เราก็มองว่าเราก๊อปไอเดียของที่อเมริกา ซึ่งทำไมที่อเมริกามีทำไมไทยไม่มี ไทยเป็นประเทศแบบชั้นนำในระดับโลกในเรื่องของการกิน คนบินมาประเทศไทยเพื่อมากินอาหาร ร้านอาหารในไทยแบบไม่แพ้ใครในโลก ทำไมเราไม่มีระบบจอง ตอนที่เราทำระบบจองมาเรามี partner 250 กว่าร้านค้า เรามีลูกค้าใช้เดือนหนึ่งไม่ถึง10,000คนแบบน้อยมากๆ แล้วแบบรายได้เดือนหนึ่งไม่ถึงแสนทำมาแล้ว 3 ปี ลงทุนไปแล้วหลายล้านบาท 10 ปีที่แล้วเนี่ยจำนวนร้านอาหารที่จำเป็นต้องจองมีน้อยมาก ส่วนใหญ่คนจะจองร้านอาหารต่อเมื่อนัดรวมคนหลายๆคนหรือเดินทางไกลๆ ถ้าจะไปกินร้านอาหารมื้อปกติอย่างเช่น มื้อกลางวันหรือเดินเข้าไปกินในห้าง มักจะไม่ได้เป็นการจอง หรือร้านอาจจะไม่ได้เปิดรับการจอง ต้องบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยคือเขาไม่ได้เป็น culture ของ mall based restaurant ร้านอาหารมักจะอยู่แบบข้างถนนร้านดีๆ ร้านสมัยก่อนตั้งแต่สมัยก่อนก็มีร้านมิชลินร้าน fine dining หรืออะไรอย่างเงี้ยมีมานานแล้ว เพราะฉะนั้น culture ของร้านพวกนี้คือจะต้องจอง ก่อนที่มาใช้บริการ แต่เมืองไทยอย่างพวกมิชลินก็เพิ่งเข้ามาตอนช่วงใกล้ๆโควิด ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้ร้านในประเทศไทยก็ไม่มีที่ identify ว่าเป็น Michelin Star แต่เมืองไทยจะมีหลายๆร้านที่คนจะมักจะพูดว่าเป็นร้านที่จองยาก แล้วร้านก็happy ในการเก็บความจองยากนี้ไว้ เพราะว่าเขาเป็นหนึ่งในไม่กี่ร้านที่มันกลายเป็นจุดแตกต่าง ก็เลยมองว่ามันคงไม่ได้เป็น product ที่ตอบโจทย์กับตลาดณตอนนี้ เคยเจอไหมว่าเพื่อนคนหนึ่งสั่งของแพงๆแล้วเราต้องมาหารเท่ากัน แล้วก็จะทำให้พอจบมื้อมักจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดี อาจจะไม่ได้ถูกพูดออกมา แต่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ผมคิดว่าใน culture ของเอเชียหรือ Middle East หรืออะไรอย่างเงี้ยหลายๆประเทศเนี่ยเจอปัญหาเดียวกัน แต่มันเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ของเราที่เราจะไม่พูดถึงออกไปว่าโอ้เพื่อนนี้กินของแพง เราไม่อยากจ่ายณตอนนั้นน่ะผมพาทีมไปกินข้าวข้างนอกทุกเดือน ไปทีไรก็เจอปัญหาเรื่องของว่าตอนเช็กบิลเนี่ยเราคิดว่าร้านนี้เราพาไปเนี่ยหัวหนึ่งน่าจะประมาณ400-500แต่พอพาทีมไปกินน่ะบิลมาหัวหนึ่ง1,200ถึง1,500ในเมนูร้านอาหารมีหน้าซ้ายกับหน้าขวา หน้าซ้ายเป็นพวกสลัด ซุป พาสต้า หน้าขวาเป็น lobster กุ้งเผา ฟัวกราเมนูแพงๆ สเต็กต่างๆ เราไม่สามารถบอกทีมได้ว่าห้ามสั่งหน้าขวาหรือสั่งน้อยๆ แล้วมาสั่งหน้าซ้าย นานๆทีนายพาเลี้ยงก็จัดเต็ม ยกเว้นเราไปกินร้านบุฟเฟต์ ใช่ไหมครับ หรือแบบพวก สุกี้ชาบูบุฟเฟต์โรงแรมหรืออะไรอย่างเงี้ย พวกนี้เราจะรู้ราคาก่อน ที่ว่าเวลาเราไปกินกับเพื่อนฝูงเราไม่ต้องห่วงว่าเพื่อนเรากินเยอะ เพื่อนเรากินน้อย เพื่อนเรากินของแพง เพื่อนเรากินของถูก เราจ่ายคนละ 599 คนละ 1,200 คนละ whatever รู้ราคาก่อนเดินเข้า มันสร้างความสบายใจ แต่ Hungry Hub มองว่าทำไมต้อง limit ที่แค่ร้านบุฟเฟ่ต์ทำไมเราไม่สามารถ apply ตัวเนี้ยโมเดลเนี้ยกับร้าน à la carte ในรูปแบบที่เปลี่ยน à la carte มาเป็นบุฟเฟ่ต์หรือเปลี่ยน à la carte มาเป็น set menu sharing set menu ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้ก่อนเดินเข้าร้านอาหารว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่แล้วได้อะไร อันนี้คือที่มาของโมเดลที่ 2 ที่ทำให้เรายังเป็นที่รู้จักแล้วก็อาจจะสำเร็จมาถึงจุดๆนี้ จริงๆ วันแรกที่เราเริ่มโมเดลนี้เนี่ย คือถึงแม้เรามีpartner 200 กว่าร้านอาหาร เราคิดว่าคุยแป๊บเดียวก็น่าจะได้ กลายเป็นว่าต้องคุยกับร้านอาหารเกือบ 50 ร้านอาหาร เพื่อให้ร้านแรก agree ที่จะลองทำกับเรา ก็คือร้าน Audrey Cafe เขากำลังจะมีโปรเจกต์ครบรอบ 5 ปีของเขา เราไปเสนอเขาว่าคุณเป็นร้าน à la carte ทำยังไงให้จองผ่าน Hungry Hub ได้เป็นแบบบุฟเฟ่ต์ à la carte เขาก็เลยบอกโอเค 5 ปี เขาจะขาย 3 รอบ วันที่ 5 เดือน 5 ครบรอบ 5 ปีราคา 555 บาท ขาย 3 รอบ รอบเที่ยง รอบบ่าย รอบเย็น เปิดจองผ่าน Hungry Hub อย่างเดียวไม่รับ LINE ไม่รับโทรศัพท์ ไม่รับอะไรทั้งสิ้น วันนี้วันเดียว ขอให้ Hungry Hub ไม่คิดคอมมิชชั่นได้ไหม ทดสอบร่วมกัน เขาให้เรารอบละ 120 ที่นั่ง รวมกัน 360 ที่นั่ง เราขายหมดภายในไม่ถึง 10 ชั่วโมง ซึ่งร้านเดียวกันอ่ะเปิดจองระบบจองกับเรามาหลายปีอ่ะยังจองไม่เท่าวันนั้นวันเดียว เราก็เลยมั่นใจว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ แต่สิ่งที่เราคุยกับร้านเราไม่อยากให้ขายเฉพาะวันเดียว เราอยากให้ขาย long term แล้วเราไม่ได้ขอให้ขายทั้งที่นั่งของร้าน เวลาเราทำงานกับร้านเนี่ยเราจะขอแค่บางส่วน 20% ของร้านไม่เกิน ซึ่งเราก็เอา case study ของร้านแรกไป convince ร้าน 2 ร้าน 3 ฉะนั้นวันนี้เราก็มีพันธมิตรร้านค้าประมาณ 2,000 กว่าร้านค้า มีทั้งไทยที่แล้วที่สิงคโปร์ สิ่งที่ Hungry Hub วันนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป คือเรากำลังมุ่งหน้าไปเป็นเหมือน OTA 100% โดยที่ว่าเรามีพันธมิตรเป็นพัน เราต้องการให้กระจายรายได้ คือร้านอาหารทั้งพันกว่าร้านอาหารที่อยู่ใน Hungry Hub มากกว่าครึ่งหนึ่งเป็นร้านอาหารที่ดีมาก เป็นร้านอาหารที่ลูกค้าเคยไปใช้บริการให้คะแนนรีวิวดีมาก เพราะฉะนั้นทำไมคนไทยไปได้ทำไมต่างชาติไปไม่ได้คำตอบสั้นๆ คือไม่มีใครให้ความรู้ให้เขา คือต่างชาติเขาก็จะไปตามเทรนด์ร้านอาหารในเมืองไทยที่มีคิวเนี่ยของต่างชาติเนี่ยมีอยู่ไม่เกิน 50 ร้าน แล้วเป็นร้านเดิมๆทั้งหมด ฉะนั้นสิ่งที่ Hungry Hub ทำคือเราเชิญบล็อกเกอร์จากต่างประเทศมา แล้วเรามาหารกันหลายๆร้าน เราขอ barter โรงแรม เราจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้เขา เราขอลด rate เขาลงมา จากที่เรามีต่างชาติเข้ามาเดือนละไม่ถึง 20,000 คน ปลายปีเราเข้ามาเดือนหนึ่ง 200,000 คน เข้าในแอปกับเว็บ Hungry Hub นอกประเทศไทย นี่ไม่นับต่างชาติที่บินมาอยู่ในไทยแล้ว แล้วก็เปิด Hungry Hub ไม่ เราแค่นับจาก IP address ว่าเขาเปิด Hungry Hub ตั้งแต่เขาอยู่นอกประเทศ การจองจากต่างชาติขึ้นมาเป็นเกือบ 40% จากศูนย์ เราไปสร้างโครงสร้างราคาผิดในวันแรก แต่ก่อนเราระบบจองเนี่ยเราคิดต่อ 1 การจองเราคิด 30 บาท เราเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจเลยครับ ตอนนี้เราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ของรายได้ที่เราสร้างให้ร้านอาหาร โต๊ะ 100 คน 200 คน เป็น corporate หรือจัดเลี้ยง ร้านยอมจ่ายเรา 30,000 บางทีสูงสุดเราเคยทำได้ 6-7 หมื่น 80,000 ต่อ 1 การจอง ก่อนหน้านี้10 ปีที่แล้วเราได้แค่ 30 บาท แล้วสิ่งที่เรา value ให้ลูกค้าให้ร้านค้าคือการหาลูกค้าแบบเฉยๆ แต่วันที่ 2 คือเรามาจัดเป็นเซตจัดเป็นโปรโมชั่น ซึ่งให้ value ลูกค้า แล้ว 2 คือในมุมร้านก็คือมาพร้อม minimum spend เดินเข้ามา 2 คนหัวละ 750 1,500ยังไงก็ได้ละ เปรียบเทียบกับสมัยก่อนเวลาเราหาลูกค้าจองไปกิน 2 คนเราไม่รู้เลยว่าลูกค้าจะใช้จ่ายยังไง อาจจะกินสลัดพาสต้าคนละจาน 400 บาทแล้วเดินออกก็ได้ แต่พอเราบอกว่าเราจะหาลูกค้า 2 คน 1,500ให้เขาคนละ 750 ร้านก็บอกโอเค ถ้าคุณทำได้เราจะให้คุณส่วนแบ่งเท่านี้ พอเราเริ่มขายได้ระดับหนึ่งแล้ว พอสร้างราคาแล้วเราได้มีส่วนแบ่งของการเป็นเอเจนซี่ที่สูงพอที่เราสามารถไปแบ่งต่อให้คนอื่นได้ ซึ่งเราก็จะไปขายผ่านเอเจนต์ที่ขายกิจกรรมอย่าง Klook KKday Get Your Guide หรือแม้แต่การบินไทยแลก point ทุกวันนี้เรากำลังคุยกับเอเจนต์ที่ยุโรป ที่ออสเตรเลีย ที่อินเดีย ที่อเมริกาสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาไทยที่สามารถซื้อแพ็กเกจบริการ rooftop ซื้อแพ็กเกจบริการโอมากาเสะ fine dining บุฟเฟ่ได้ทุกประเภทร้านอาหาร พูดง่ายๆ คือระบบจองเราอะแทบจะทิ้งเลย แต่ถามว่าถ้าเรายังได้ 30 บาท เราจะดูแลเรื่องการหากลุ่มใหญ่ให้ร้านไหม เราจะดูแลเรื่องการหา spending สูงๆให้ร้านไหม ถ้าเราไม่มีรายได้แบบที่เรามีเราจะสร้างเทคโนโลยีให้ดีขึ้นได้ไหม เราจะมีคนเก่งๆที่มาช่วยเรา recruit ร้านอาหารดีๆไหม เราจะมี การตลาดที่สามารถให้ลูกค้า benefit ดีๆได้ไหม ไม่ได้ ถ้าวันที่เรา define success คือเราทำให้โอกาสล้มเหลวของร้านค้าน้อยลง โดยที่ว่าเขาไม่ต้องห่วงเรื่องการตลาด ร้านอาหารทำได้กับคนไทย ร้านอาหารอยู่ในซอกซอยอยู่ในมันต้องใช้บล็อกเกอร์ต้องใช้ influ มาประกาศเกี่ยวกับคุณตลอดเวลา แต่เวลาคน search ระยะยาวทำยังไงให้เขายังตัดสินใจมาหาคุณได้ อันนี้คือสิ่งที่ยังขาดอยู่ถ้า Hungry Hub มามองว่าสำเร็จของเราคือ 1 คือตรงนั้น 2 คือเราต้องการทำให้ สตาร์ทอัพในไทยไม่กลัวในการขยายออกไปต่างประเทศ เพราะทุกวันนี้ถึงวันนี้ผมต้องบอกว่าสตาร์ทอัพจากเมืองไทยที่สำเร็จนอกประเทศไทยแทบจะไม่มีเลย ฉะนั้นหวังว่าถ้าเราทำได้สำเร็จก็จะ อยากเห็นสตาร์ทอัพอื่นๆ ออกนอกประเทศ แล้วก็เป็น โชว์ให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นที่รองจากใครในโลก